ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ EP สอง นี้เราก็จะมาต่อกันที่เรื่องของ tense ในกลุ่ม continuous tense นะคะ อยากจะบอกเลยค่ะว่า tense กลุ่มนี้ง่ายมากๆ continuous tense คืออะไร และใช้กับเหตุการณ์ใดบ้าง ง่ายยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ Key ของ continuous tense ก็คือ tense ที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ว่ากำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต เช่นในสไลด์นี้เราจะบอกว่าเรากำลังเรียนหนังสืออยู่ เราสามารถพูดได้ สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็คือแบบปัจจุบัน ตอนนี้เรากำลังเรียนหนังสืออยู่ สมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงถูกไหมคะ เรากำลังเรียนหนังสืออยู่ และเวลา เก้าโมงของเมื่อวาน เราก็กำลังเรียนหนังสืออยู่เหมือนกันณเวลาที่ เก้าโมง หรือเราจะพูดถึงในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้ตอน เก้าโมง เราก็จะกำลังเรียนหนังสืออยู่ เห็นไหมคะ ว่าเหตุทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต continuous tense จะเน้นเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่เป็นหลักค่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันในกลุ่ม continuous tense ว่ามีอะไรบ้าง ในตารางนี้ก็จะมี present continuous past continuous และ future continuous แล้วก็อย่าลืมนะคะ ผลต้องแม่นโครงสร้าง tense แล้วนะ Present continuous ก็คือ subject บวก verb to be บวก verb ing verb to be คืออะไร verb to be ก็คือ is am are ในขณะที่ past continuous ก็คือ subject บวก verb to be เหมือนกัน แล้วก็บวก verb ing แต่ verb to be ของ past continuous ก็คือ was หรือ were นั่นเอง ต่อมา future continuous ก็คือ subject บวก will be บวก verb ing ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละ tense ใช้ในเหตุการณ์ใดบ้าง เริ่มที่ present continuous present continuous ใช้เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะที่พูด เช่น Mary is sleeping right now. Mary กำลังนอนหลับอยู่ณตอนนี้ณขณะที่พูด หรือใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น เช่น I'm taking five courses this term หมายความว่าเทอมนี้นะคะลงเรียนทั้งหมด ห้า วิชา จะสังเกตว่าในขณะที่เราพูดเราไม่จำเป็นต้องเห็นภาพว่าเรากำลังเรียนอยู่ณขณะนั้น แต่เป็นการบ่งบอกว่าช่วงเวลานั้นช่วงระยะเวลาเทอมนั้นเนี่ยเราลง ห้า วิชา นอกจาก present continuous จะใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะที่พูดหรือเกิดขึ้นในช่วงนั้นแล้ว เราก็ยังสามารถใช้ present continuous เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น I'm leaving for the U S tomorrow. ฉันกำลังจะออกเดินทางไปอเมริกาพรุ่งนี้ ซึ่งณขณะที่พูดยังไม่ได้ออกเดินทาง แต่อาจจะกำลังแพ็คกระเป๋าอยู่ เป็นไปได้แน่นอนว่าคือพรุ่งนี้จะเกิดขึ้น นั้นเราจะไม่ใช้ future simple เราจะใช้ present continuous ในการบ่งบอกถึงเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูไทม์ไลน์ของ present con ค่ะ present con timeline อันที่หนึ่งก็คือไทม์ไลน์ของข้อหนึ่งก็คือกำลังเกิดขึ้นขณะพูดหรือเกิดขึ้นในช่วงนั้น ก็คือเหตุการณ์นี้ไม่เน้นว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะแต่เน้นว่าณถึงปัจจุบันในขณะที่พูดเนี้ย มันคือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็อย่างเช่นณขณะที่พูดเนี้ยแมรี่กำลังนอน ซึ่งแมรี่เริ่มนอนตั้งแต่กี่โมงเราไม่เน้น แต่แมรี่ก็ต้องมีการนอนต่อเนื่องมาถูกไหมฮะในขณะที่ถึงจุดที่เราพูดถึงก็คือแมรี่ยังนอนอยู่นั่นเอง หรือเทอมนี้เราลงไปห้าวิชา ก็บ่งบอกเช่นกันว่าอาจจะต้นเทอมอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนณถึงขณะที่พูดเนี่ยก็คือเราพูดให้ข้อมูลว่าเหตุว่าเทอมนี้เรากำลังลงห้าวิชา ส่วนไทม์ไลน์ที่สอง เกิดขึ้นในอนาคตจากการวางแผนนะคะเรา mark ที่ตำแหน่งอนาคตก็คือกำลังจะเกิดขึ้น แล้วณจุดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเราออกเดินทาง ต่อมาค่ะ เรามาดูที่ past continuous นะคะ ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่กำลังเกิดขึ้นขณะหนึ่งในอดีต ตัวอย่างเช่น at eight o'clock last night I was taking a shower ตอนแปดโมงเมื่อคืนนี้เนี่ย ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ อาบน้ำเนี่ยอาบตอนไหนไม่รู้นะคะ ถ้าดูไทม์ไลน์อาบตอนไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าเมื่อมาถึงจุดที่แปดนาฬิกาของเมื่อคืนนี้เนี่ย ถ้ามองไปปุ๊บภาพเราก็จะเห็นว่าเขากำลังอาบน้ำอยู่ และการใช้ past continuous ถ้าเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เราก็จะใช้สอง tense มาคู่กัน ก็คือ อี หนึ่ง กำลังทำ อี สอง แทรก ความหมายคืออะไร ความหมาย อี หนึ่ง ก็คือกำลังทำ ก็คือกำลังดำเนินอยู่เลย แล้วยังไม่จบด้วยกำลังทำอยู่ แล้วเหตุการณ์ที่เป็น อี สอง ก็แทรกเข้ามา เช่น While I was taking a shower, the phone rang. While I was taking a shower ก็คือในขณะที่เรากำลังอาบน้ำโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น เห็นไหมคะ ถ้าดูจากไทม์ไลน์เราอาจจะเริ่มต้นอาบช่วงนี้นะคะดำเนินเรื่อยมาเรื่อยๆๆณจุดหนึ่งสีแดงก็คือ อี สอง ก็คือโทรศัพท์ได้ดังขึ้นเห็นไหมคะ มีเหตุการณ์แทรกซึ่งเรายังอาบน้ำไม่เสร็จนะคะ ก็มีเหตุการณ์มาแทรกก็คือโทรศัพท์ดังขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น past continuous เนี่ยก็คือใช้ได้สองแบบ แบบหนึ่งกำลังเกิดขึ้นในขณะนั้น ซึ่งอาจจะเป็นแค่เหตุการณ์เดียว หรือหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันก็ได้ ถ้าหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เราก็ยังใช้ในรูป verb ing ทั้งคู่ ทั้งทั้งทุกเหตุการณ์ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดไม่พร้อมกัน มีเหตุการณ์หนึ่งดำเนินอยู่ ยังไม่จบดีและมีเหตุการณ์หนึ่งมาแทรก เราก็ต้องใช้สอง tense คู่กัน ทีนี้สอง tense คู่กันใช้ tense อะไรบ้าง อี หนึ่ง กำลังเกิดถูกไหมฮะกำลังก็คือจะต้องเป็น tense past con ก็คือ subject บวก verb to be บวก verb ing แน่นอนเช่น I was taking นะคะส่วนเหตุการณ์แทรกนะคะ เราจะใช้ past simple ค่ะ past simple ก็คือ subject บวก verb ช่องสอง ring ก็คือเป็น rang ช่องสองของ ring นั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูกันที่ future continuous future continuous ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะหนึ่งในอนาคต ไม่ใช่กำลังจะเกิดนะคะ เราพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเลย ณขณะหนึ่งในอนาคต ตัวอย่างเช่น Don't call me at nine because I will be studying English online ตอนเก้าโมงอย่าโทรหานะ เพราะว่าฉันกำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษทางออนไลน์อยู่ Future Continuous จะคล้ายๆกันกับ Past Continuous ก็คือเหตุการณ์จะคล้ายๆกันไหมคะกำลังเกิดขึ้นณขณะหนึ่งนะคะในอนาคตในขณะที่ past con เปรียบเทียบกันให้เห็นเลยว่ากำลังเกิดขึ้นขณะหนึ่งในอดีต แล้วก็จะมีเหตุการณ์ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ก็จะคล้ายๆกันกับ past continuous แต่จะย้ายฉากมาเป็นอนาคตนั่นเองนะก็คือ อี หนึ่ง กำลังทำเหตุการณ์ที่หนึ่งกำลังทำอยู่ทำยังไม่จบเลยกำลังดำเนินอยู่ แล้วเหตุการณ์ที่สองมาแทรก ตัวอย่างเช่น I will be studying when you come ก็คือฉันกำลังเรียนหนังสืออยู่เลยตอนที่เธอมา อ่าถ้าดูไทม์ไลน์นะคะ มาที่ดูย้อนกลับมาดูที่อันที่หนึ่งก่อนกำลังเกิดขึ้นในขณะอนาคตถูกไหมคะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ณตอนเก้าโมงอ่ะเพื่อนบอกเฮ้ยโทรมาเก้าโมงได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ตอนเก้าโมงถ้ามองไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นอนาคตเลยว่าฉันกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะในขณะที่ สถานการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สองที่มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน ก็จะเห็นว่าโอเคเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้รู้แต่ดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงณจุดหนึ่งจุดที่ เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่สองมาแทรกนั่นเองก็คือในขณะที่เรากำลังเรียนอยู่เพื่อนมาหา ทีนี้ครูก็จะมีเทคนิคการจำมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะในกรณีที่มีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่พร้อมกันถูกไหมคะเหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อนดำเนินอยู่สักระยะหนึ่งแล้วมีเหตุการณ์ที่สองเข้ามาแทรกส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่สองเข้ามาแทรกจะเป็นเหตุการณ์สั้นๆอย่างเช่นเราทำอะไร เนี่ยอย่างเราเรียนหนังสืออยู่โทรศัพท์เข้ามาหรือเราเรียนหนังสืออยู่มันเป็นกินเวลาถูกไหมคะระยะเวลาแล้วมี บุรุษไปรษณีย์มาส่งของหน้าบ้านมากดออดหรือคุณแม่กำลังทำอาหารอยู่แล้วก็มีคนมาตะโกนเรียกอะไรแบบนี้เห็นไหมคะเหตุการณ์ที่แทรกเนี่ยมักจะเป็นเหตุการณ์ที่สั้นๆอันนี้คือให้เป็นข้อสังเกต ทีนี้ครูก็จะมาเน้นในกรณีที่เป็นสองเหตุการณ์เกิดขึ้น ไม่พร้อมกันนะคะถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันเรารู้อยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะกี่เหตุการณ์ก็ตามถ้าเกิดขึ้นพร้อมๆกันเราก็ใช้ continuous ได้เลยถูกไหมคะแต่ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะคะเราก็จะมีคู่ tense ค่ะคู่ tense ที่ว่านี้มีอะไรบ้างก็คืออย่างเช่นคู่ที่หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือ อี หนึ่ง กำลังทำใช่ไหมคะดำเนินอยู่และกำลังทำแล้วมีเหตุการณ์ที่สองก็คือ อี สอง มาแทรกอันนี้คือ tense ในอดีตเราก็จะใช้ อี หนึ่ง เป็น past continuous ในขณะที่ อี สอง ก็คือ past simple นั่นเองนะคะก็คือครูก็อาจจะพูดย่อๆหรือโน้ตของครูก็คือป้าคอนกับป้าซิมนะคะป้าคอนทำอะไรอยู่ป้าซิมชอบมาแทรกนะคะหรือถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในอนาคตนะคะโดยมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่พร้อมกันเหมือนกันแต่เป็นไม่พร้อมกันในอนาคตก็คือ อี หนึ่ง กำลังทำเหมือนกัน อี สอง เข้ามาแทรกเราก็จะรู้ว่า อี หนึ่ง ก็คือ ใช้ Future Continuous ก็คือ Fucon ในขณะที่ อี สอง เป็นเหตุการณ์ที่มาแทรก เราก็จะใช้ Present simple ก็คือครูก็จะแบบเหมือนใช้พูดคำว่าน้องฟิลอนาคตคือน้องฟิลนะน้องฟิลกับพี่ซิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการจำแบบง่ายๆของครูนะคะ ก็คือถ้าเป็นอดีตก็คือป้ากับป้าอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเป็นอนาคตก็คือจะเป็นอนาคตก็คือจะมีน้องฟิลกับพี่ซิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเทคนิคการจำเล็กๆ น้อยๆของครูนะคะ สรุปนะคะ สรุปการใช้กลุ่ม continuous tense นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันอดีตอนาคตมันก็คือจะมี สาม รูปถูกไหมคะ รูปที่ หนึ่ง ก็คือใช้บอกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้น ขณะนั้นในอดีต ขณะนั้นในปัจจุบัน หรือขณะนั้นในอนาคตก็ได้ หรือใช้บ่งบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน สาม ใช้เพื่อสื่อถึงสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นดำเนินอยู่ แล้วมีเหตุการณ์ที่สองเข้ามาแทรก เอาละค่ะสำหรับกลุ่ม continuous tense ก็มีเท่านี้นะ ใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกครูมาที่ใต้คลิปได้เลย แล้วครูจะมาตอบคำถามให้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Grammar School ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆที่ครูจะเอามาบอกสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ